สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้จะมาพูดคุยนะครับว่าการดูข่าวช่องนี้นะครับนะจะได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยทำอย่างไรนะจับให้ถูกจุดคลำให้ถูกทางเน้นให้ถูกต้องนะครับ ก็มีผู้รับชมนะถามมาไอ้ข่าวเนี่ยมันไม่ล่าสุดหรือเปล่านะมันช้าอะไรเงี้ยนะจริงๆไม่ช้านะครับข่าวเนี่ยผมทำทุกวันเลยเพียงแต่ว่าท่านต้องทราบก่อนนะว่าตามจริงเนี่ยคลิปข่าวที่ทุกท่านนะครับที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของช่องผมเนี่ยที่รับชมเนี่ย มันจะออกตามหลังนะที่ผมได้จัดทำเสร็จในทุกๆวันเนี่ยราวสามวันนะครับมันก็ถูกปล่อยออกนะสาธารณะหมายความว่าข่าวของวันนี้ อีกราวสามวันนะครับท่านจึงจะได้รับชมคลิปนะครับ แต่ถ้าท่านเป็นสมาชิกช่องของผมนะท่านจะได้รับชมคลิปข่าวแปลที่เกือบล่าสุดเลยทันกับข่าวที่มีการนำเสนอทางทีวีนะ มันข่าวช่องนี้นะท่านต้องจับให้ถูกจุดนะคือหนึ่งนะครับเนื้อหาข่าวแปลมันจะมีรายละเอียดลงลึกตามหัวข้อมากกว่าข่าวตามช่องทีวีนะครับบวกกับนะการมองวิเคราะห์ สั้นๆนะครับท้ายคลิป และสองนะครับเป็นการเปรียบเทียบนะกับช่องข่าวอื่นๆนะท่านจะมองเห็นความมีอคติของช่องข่าวอื่นๆหรือไม่และสามนะครับ ข่าวแต่ละคลิปนะที่มานำเสนอเนี่ยจะถูกนำเข้าเป็นข้อมูล ในการคิดวิเคราะห์เหตุการณ์สถานการณ์ผ่านมุมมองบูรณาการส่วนตัวของผมนะครับซึ่งจะมองเทรนด์หรือแนวโน้มมากกว่าข่าวล่ามาเร็วอันนี้ต้องเข้าใจนะครับ ดูข่าวช่องนี้นะครับต้องคลำให้ถูกทางคือดูไว้เพื่อรู้เท่าทันหนึ่งนะครับการไบแอสหรืออคติของช่องข่าวต่างๆสองนะครับดูแนวโน้มและวิเคราะห์แรงขับเคลื่อนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเพื่อตรวจสอบว่าการคาดการณ์ก่อนหน้านี้ยังอยู่บนเส้นทางหรือไม่และสามนะครับเพื่อใช้ในการวางแผนเตรียมการเชิงป้องกันที่มีประสิทธิผลและประสิทธิภาพนะเป็นสำคัญ ดูข่าวช่องนี้นะครับต้องดูคลิปแนะนำสำหรับสมาชิกนะครับซึ่งเป็นการวิเคราะห์เชิงลึกประกอบด้วยรายละเอียดนะครับคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าและเงื่อนไขสำคัญนะหรือไมล์สโตนหินหลักไมล์นะครับที่จะมองเห็นในแต่ละราย ละเอียดนะครับนะของ เอ่อเรียกว่าสถานการณ์นะพัฒนาการนะของมันนะครับนะของสถานการณ์โลก หรือนะถ้าท่านเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับแต่ท่านติดตามช่องนี้สม่ำเสมอ ก็จะพอมองเห็นว่าผมคาดการณ์อะไรไว้ในตลอดหกปีที่ผ่านมานะครับที่ค่อยๆทยอยปรากฏออกมาชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นถึงไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตามอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็มีประโยชน์ในการไปเตรียมตัวนะครับระมัดระวังตัวกันนะครับ ดังนั้นนะครับเน้นให้ถูกต้องนะเวลาดูช่องข่าวนี้นะครับ นะจะได้ประโยชน์สูงสุดนะท่านก็รอคลิปนะครับการวิเคราะห์เงื่อนไขเหตุการณ์สถานการณ์นะครับที่อาจนำสู่สงครามโลกครั้งที่สามที่จะออกในเร็วๆนี้นะครับสำหรับสมาชิกนะครับ ก็ขอขอบคุณนะทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องผมเสมอมานะครับ สวัสดีครับ